ช่วงนี้เขาปลดล็อกใบกระท่อมแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะดิฉันหลบฝนก็หลบในกระท่อมค่ะช่วงนี้ไม่เป็นไรไม่ผิดกฎหมาย
โอ้เครียดเลยสินี่ปกติกระท่อมนี่เจอฝนไม่ได้เลยนะ
อืม ทำไมคะ
ฝนมันจะมีอาการสั่นมันจะมีความกลัวนะฮะ
<laughs> แล้วแต่กลัวแดดไหมไม่กลัวเลยนะถ้าเจอแดด
โอ้โหเห็นแด ดสู้ตายผมพูดจริงๆอันนี้ผมไม่เคยลองแต่ว่าผมเคยได้ยินจากผู้มีประสบการณ์เขาเล่าให้ผมฟัง
ใช้เคี้ยวๆเอา ไม่จริงหรอมั้ง
คุณเชื่อผมหน่อยนะ
อ่ะแล้วตอนนี้เป็นยังไงเขาบ้างคะเขาขายกันได้ไหม
ก็คือเนี่ย เขามีอาชีพใหม่ครับมีหนุ่มหัวใสครับผุดอาชีพครับเปิดท้าย ขายใบกระท่อมแบบนี้เลยครับ
โอ้โหโจ่งครึ่มแบบนี้เลย
เอ้ามันถูกกฎหมายแล้วคุณ ภาครัฐเขาอนุญาตให้ขายไปใช้เนี่ยแบบเพื่อรักษาโรคนะครับผมเนี่ยฮะ
อ้าวเป็นสมุนไพรไปแล้วไง
เป็นสมุนไพรไปแล้วครับเปิดท้ายแบบนี้หลังจากที่รัฐบาลเขาปลดล็อกพืชใบกระท่อมครับผมออกจากยาเสพติดประเภทที่5ถามว่าผลตอบรับเป็นยังไงแน่นอนครับผมยอดขายพุ่งกระฉูดแน่นอนครับโดยเฉพาะพี่น้องทางภาคใต้นะครับผมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะครับพ่อหนุ่มคนนี้ชื่อว่านายกรวิทย์อักษรการครับเขาตกงานมาก่อนหน้านี้เพราะว่าพิษโควิดครับจึงหลังจากที่รัฐบาลครับประกาศปลดล็อกใบกระท่อมเขาก็เลยตัดสินใจอยู่ไม่นานครับเอาวะไหนๆรัฐบาลเขาปลดล็อกแล้วเราในฐานะคนใต้เราคุ้นชินกับกระท่อมเป็นอย่างดีเขาก็เลยตัดสินใจครับไปตระเวนรับซื้อใบกระท่อมสดจากหลายจังหวัดทางภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีซื้อมาแล้วก็มาเปิดท้ายขายแบบนี้ครับอยู่ที่หน้าตลาดห้องเย็นควนปริง
อ่า โอ้โหเคี้ยวเลย
อำเภอเมืองจังหวัด
อืม
ตรังนี่แหละครับขายในราคากิโลกรัมละเท่าไหร่คุณรู้ไหม
กิโลเท่าไหร่คะ
ราคาไม่ใช่ถูกๆนะครับคุณผู้ชมครับใบกระท่อมนี่นะฮะกิโลกรัมละ450
เออ
บาทหรือถ้าใครไม่มีเงินขนาดนั้น
อุ้ยแต่มันเยอะ
เห็นเป็นมัดๆได้ไหม
มัดเท่าไหร่จ๊ะ
เป็นมัดก็ได้50 บาทเท่านั้น
อ๋อ
50 บาทเท่านั้นครับผม50 บาทก็มีกระท่อมอยู่ได้นะครับผม
ก็เคี้ยวเมื่อยแล้วนะคะ50 บาทอะ
<laughs> ก็คือพี่กรวิทย์บอกว่าขายมาเกือบ1สัปดาห์แล้วหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยเริ่มประกาศปลดล็อกพืชใบกระท่อมออกจากบัญชียาเสพติดประเภทที่5คนสามารถมาซื้อขายใบสดได้อย่างเสรีปรากฏว่าแต่ละวันเนี่ยสามารถขายได้ใบกระท่อมเนี่ยได้วันละ 5-10 กิโลกรัมหรือถ้าคิดเฉลี่ยเป็นเงินเนี่ยวันละ 2,000 ถึง 4,800 บาทนะครับ
โอ้โหไม่น้อย
แล้วหักต้นทุนแล้วเนี่ยก็ยังมีรายได้เฉลี่ยเนี่ย700 ถึง 1,000 บาทเลยนะฮะ700 ถึง 1,000 เราตีว่าวันละพันแล้วกัน
โอ้
30 วันที่ 30,000 บาทนะครับ
อืม
เยอะกว่าเงินเดือนผมอีกนะฮะ ผมก็เลยอาจจะต้องตัดสินใจนะครับผมหาอาชีพเสริมไปรับซื้อใบกระท่อมมาขายกันบ้างดีกว่าพี่
จริงๆ เขาไม่ได้เงินเยอะหรอกค่ะแต่เงินเดือนเราน้อยค่ะคุณอิน
อ๋อเหรอครับ
เรื่องเศร้าเราละขำนะคะเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
ค่ะ
พี่กรวิทย์บอกว่าตอนนี้เนี่ยคู่แข่งในตลาดยังไม่มีนะครับมีเขาเนี่ยเป็นเจ้าเดียวในตลาดห้องเย็นควนปริงนะฮะก็เลยทำให้มีพี่น้องประชาชนมีลูกค้าที่รักในสมุนไพรนะครับเข้ามาอุดหนุนอย่างต่อเนื่องเพื่อนำไปทำอะไรเขาไม่ได้เอาไปใช้เสพเพื่อเป็นสารเสพติดอารมณ์อะไรนะครับ
ทำอะไรคะ
ชาวบ้านบอกว่าใช้เป็นยาแก้โรคเบาหวาน
เฮ้ย
แก้ความดันโลหิตสูง
อุ้ย
ลดน้ำตาลในเลือดนี่ตามภูมิปัญญาของท้องถิ่นอย่าเข้าใจกันผิดนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่กรวิทย์กันหน่อยนะฮะ
อู้ อย่างนั้นเลยนะ ค่ะ
ก็ประมาณอาทิตย์นึงแล้วครับผม
ตอนขายแรกๆนี่ผลตอบรับเป็นไงบ้าง
ก็ได้ ก็วันแรกประมาณสัก11 โล 12 โลก็ผลตอบรับดีครับผม
กิโลเท่าไหร่คะ
กิโล450ถ้าครึ่งกิโล250ถ้าขีดหนึ่งก็กรัมหนึ่ง50 บาท
แล้วมีคนมาซื้อเยอะไหมคะ
ก็มาเยอะครับ คนสูงอายุก็มากบางทีก็คนกลางๆคน
เขาว่าเขาซื้อเอาไป
ครับผม
ทำอะไรบ้างคะ
ส่วนมากก็จะต้มน้ำ แก้ความดันแก้เบาหวานอะไรแบบนี้สรรพคุณมันหลายอย่าง